สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็มาซ่อมฝาสูบให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าขัน คีบแตกมานะครับ แล้วก็ อันเนี้ย เชื่อมพอกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำรูใหม่นะครับ มาดูกันนะครับว่า milling เจาะรูนะครับ ง่ายๆครับ นิดเดียวนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ทำไม่นานนะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเอามามีเวลาว่างนะครับ ช่างมีเวลาว่างนะครับ ผมจะ <laughs> ถ้าผมมีเวลาว่างนะครับ ผมจะพอกให้นะครับ แล้วก็ milling ให้เลยนะครับ ใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ อันนี้เชื่อมมาแล้ว เชื่อมมาก็ใช้เวลาประมาณห้านาทีนะครับ เดี๋ยวดู milling นะครับ ก็ประมาณห้านาทีนะครับ ก่อนอื่นก็ขอตั้งศูนย์ก่อนนะครับ ตั้งศูนย์ได้นะครับ โอเคนะครับ ล็อกเบาๆ แล้วก็ นะครับจะ milling แล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ แป๊บเดียวนะครับสำหรับงานเชื่อมซ่อม อ่าซ่อมเชื่อมพอกแบบนี้นะครับ แต่ที่ช้าช้าติดคิวนะครับ อ่ะกด milling แล้วนะครับ เดินไปกลับนะครับ เดินไปกลับนะครับสักสองสามทีก็น่าจะโอเคแล้ว นะครับเอาให้มันขนาดเท่ากับฐานเดิมนะครับ ต่ำกว่าได้นะครับนูนกว่าไม่ได้นะครับ นูนกว่าเดี๋ยวรั่วนะครับ ให้ต่ำกว่าเดิมนิดนึงได้นะครับ นูนกว่าเดี๋ยวขันน็อตแล้วข้อลีดกับประเก็นไปค้ำอยู่รั่วนะครับ อ่าเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เดินให้รอบไปเลยนะครับ อยากให้ชัวร์นะครับ เดินให้รอบเลย นะครับ milling ให้หมดทั้งฝานี่แหละนะครับ ชัวร์ดีนะครับ มาคล้ายว่าปาดแป้นลงหน่อยนึงนะครับ แต่เอาสักครึ่งมิลพอนะครับ ใช้ milling เดินเลยนะครับ ความจริงจะมีหัวปาดนะครับ แต่ ขี้เกียจเปลี่ยนดอกนะครับ <laughs> ก็เลยใช้ milling เดินเอานะครับ ได้เหมือนกัน อ่ะเสร็จแล้วก็เดินด้านข้างต่อนะครับ เก็บเก็บงานหน่อยนึงครับ อ่าทำอะไรแล้วต้องเก็บงานนิดนึง อ่ะ นี่ครับ ก็ทีนี้ก็เหลือนะครับ เจาะรูนะครับตาบเกี่ยวครับ ในการเจาะนะครับเราก็ เอาไปเกณฑ์วางนะครับนี่ครับ แบบนี้นะครับ เราก็เลื่อนนะครับ ให้ตรงนะครับมันก็จะไม่หนีศูนย์ไปไหนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะแม่นยำนะครับแท่นนะครับ จะไม่เลื่อนไปไหนนะครับ แท่นมันหนักครับเรื่องเรื่อง อ่ะนี่ครับ เราวางประเก็นไว้ตรงแล้วนะครับ ต่อไปเราก็เจาะเลยนะครับ ตั้งศูนย์ไว้แล้วนะครับ เราก็กดเลยนะครับ เดี๋ยว ขยับได้อีกแหม อ่ะ อ่าพอเราได้นะครับตำแหน่งแล้วนะครับนี่ครับ กลางเปี้ยนะครับทีนี้ก็ออกนะครับ ก็เจาะยาวเลยนะครับเจาะลึกลงไปเลยสักนิ้วหนึ่งนะครับนี่ครับ มันก็ไม่ไปไหนครับไม่หนีครับ อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ อ่า อันนี้ค่อนข้างจะลึกลึกมากเลยนะครับ ทะลุแล้วมั้งครับเนี่ย นะครับลึกจัดนะครับ จะได้ขันน็อตได้หลายๆเกลียวนะครับนี่ครับ ตำแหน่งเดิม ต่อไปก็ตับเกลียวนะครับนี่ครับ ตัวตับเกลียว บิดฝาลงมานะครับ อ่า หนีบไว้เบาๆพอ หนีบแน่นเดี๋ยวบี้หมดครับ หมุนเข้าไปเลยครับ เราเจาะไว้นะครับ ห้าจุดเจ็ด นะครับอันนี้ รูนะครับห้า เอ้ยขออภัยครับ สี่จุดเจ็ด นะครับ ไม่ถึงห้ามิลดีนะครับเพราะว่าเราใช้เกลียวหกมิลนะครับ ในการตาบนะครับ อ่ะนี่ครับ ก็หมุนเข้าไป แบบนี้นะครับ เอาให้สุดเลยนะครับอ่าสุดแล้วนะครับ อันนี้ฝาหนีบไว้เบามากนะครับ เพราะว่ากลัวมันบี้ครับกลัวของลูกค้าบี้หนีบแรงไม่ได้ครับ เสร็จแล้วก็หมุนออกนะครับหมุนออก อันนี้เกลียวความลึกก็ประมาณนิ้วนึงแหละนะครับที่ว่าหมุนเข้าไปเนี่ย เยอะอยู่นะครับอ่ะ เทเศษออกนะครับนี่ครับ เกลียวลึกๆเลยนะครับแจ่มๆเลย เอาน็อตรองนะครับ ปึ๊บเข้าไปนะครับ อ่าน็อตหมุนเข้าไปแบบลื่นๆนะครับอ่า หมุนสักสิบทีพอนะครับไม่ต้องหมุนเข้าไปยันสุดนะครับเดี๋ยว <laughs> นี่เดี๋ยวจะถอยออกเยอะเกินนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับ แบบเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นการตับเกลียวนะครับ เชื่อมพอกทำเกลียวนะครับก็ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีนะครับทำจริงๆนะครับก็อันนี้ ลูกค้านะครับก็ส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับก็มาทำได้นะครับซ่อมแบบนี้ก็ราคาหลักร้อยนะครับไม่แพงนะครับ